พี่น้อง
มีแต่หอย
นี่ตัวใหญ่เปิดมานี่ นี่เอ้ยพี่ นาเป็นวันๆอยู่เลยนี่ นี่จ้ะ นี่ เอาแม่จกแม่ วัดเลยเอานี่เปิดออกมาแล้วนี่ เป็นเขะ <laughs> คอยมา นี่
พูดมีแต่หอย
พูนน้ำอุ้ยพี่น้องพี่
มีแต่หอย
นี่
นี่
แม่เงี้ยอีกแม่มันเลิกมันเหนียว นี่นะจ๊ะมีแต่หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง นั่นนี่ เมท
นี่เด้หน่วยหนึ่งอยู่ส่วน
เน่าหอย
บ่
เท่าดิ นี่อุ้ยมันเป็นเขา
หอยจะมาหลายแต่ปีนี้อันนี้ นี่ นั่น นี่ ใจละเป็กเลย นี่เด้ นี่ แต่ละตัวนี้บ่มี
นี่ดีแม่เป็นฟ้าอยู่นี่
บ่เดี๋ยว
นี่ ก็ไม่เป็นวงแล้วเห็นอยู่
นี่มันจะลงหูกับปูเด้
พุ่นน่ะอุ้ยพี่
มันจะลงหูกับปูเด้นะ
ดินน้ำนะพี่น้อง น้ำกะว่าเอ้ยน้ำมันว่าดินก็ยังวันแห้งปานใดค่ะ
ตายดินแห้งหนูก็กินเบิด
ตะแมนเพราะว่า ทั้งหน้าถ้ำนี่หนูหน้าโอ้ยหลายคักพี่น้อง เฮาก็สิมาเอาบ่ทันนะพี่น้อง นี่
นี่อีหนึ่งยังบนเลย อีใหญ่นี่นี่นั่น
แต่หน่วยใหญ่ๆ
ลงดึก
ไว้ทั้งอัน
นี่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 
ทั้งหน้าถ้ำนี่ ใหญ่ดีค่ะบ่คือช่วงที่ ผู้ดำเนินช่องขัวบางหันกะ บ่น้อยบ่ใหญ่ค่ะพอดีคือเก่าแต่ว่าคือกันค่ะแต่ว่ามันสิ
นี่
บ่ใหญ่ส่ำหอยจูบทั้งถ้ำค่ะพี่น้อง จูบทั้งถ้ำสิหน่วยใหญ่กว่ากันค่ะ เห็นอีกบ่บาดนี้ไม่ นี่เป็นวันๆนี่บ่แม่นบ่นี่แม่
เสลีเอา
โอ้หอยเชอรี่ก็เอาเนาะไปใส่ตำบักหุ่ง อีเด้
นี่จู
อุ้ยนี่เงื้องออกมานี่พี่น้อง
นี่ นี่
พุ่น
แม่นบัดตัวนี้
เอาเอ้ย
เดี๋ยว หยาดบาดนี่
พุ่นน่ะเห็นปากบ่ค่ะ
อ๋อ
ดินแข็งเด้อบัดนี้ขึ้นเทิงๆ
บ่กล้าจับแหง มันหอยอันนี้ก็หอยเชอรี่
โอ้ยนี่ โอ้ยพี่ยายเปิดปากออกพุ่นนะพี่น้อง
นี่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 
โอ้นี่โศกออกมาพร้อมดีๆไหม
อ๋อก็ยังว่าให้นี่ดิ
โอ้ยนี่หน่วยใหญ่
นี่
อุ้ยแม่นเบิดตัวนี้เป็นวันๆเลย แคะมาแม่
เอา
โอ้ยพี่น้องเป็นกองๆเลยอยู่นี่
พี่โอ้ยพี่
พุ่น
เอ้ายังมันเบิดเลยตั้งพี่
ตัวใหญ่ตำอยู่ปอกๆอยู่จ้ะพี่น้อง
ขึ้นเทิงพุ่น แน่
พุ่น
ขึ้นเทิงพี่เขาบอกขึ้นเทิงบนหัน
เอ้าวันโอ้ยพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยว
นี่โจกมานี่หน่อยนึงเนี่ยพี่น้อง
เอาเห็นเบิดคนวางอยู่
เออเอาสติละเดี๋ยวสิจกเอาดัง
แต่ละเป็ดอยู่นี่
ปุ่นน่ะปากเป็นวันๆอยู่
อุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาไปละ หอยเชอรี่
ปุ่นน่ะอุ้ยเมียนหมดเลยจ้ะ มาเด้อมาขัวหอยมา จกมาโจกหอยน้ำกันจ้ะพี่น้อง ปีนี้หอยหลายอีหลีจ้ะนี่
โอ้ยพี่
เมียนเบิด
ทั้งเทิงพี่นี่
เออถือเอา
สูงมาก
ใหญ่กับพ่อใหญ่จ้ะ พี่โอ้ยจกเข้าไปเมียนเบิดเลยพี่น้อง
เป็นยังไง
แงะไว้ให้เบิ่งน้ำกันน่ะ เออโอ้ยบักใหญ่ พี่บานมาเบิ่งพี่น้องปื้ย แงะขึ้นไว้ให้เบิ่งน้ำกันน่ะ โอ้ยหัวเป็นวันๆอยู่พี่น้อง เก็บเรือบานนี่เด้อ น่ะ โอ้ย ม่วนคักเด้อบานนี่เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมา ขัวหอยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาโศกน้ำกัน เอ้ยพี่น้อง
ตากแดดไว้ให้กามซะก่อน แล้วสิเมื่อจังขอเอา
พี่ ขนาดเท่า ไปบ่ทันไกลเด้อพี่น้อง
ปลากระเด็ดนะ
เป็นไง
หูกระเด็ดนะ
เดี๋ยวเราจังมาแงะขี้ดินอีกออกเทื่อนึงจ้ะพี่น้อง แต่วางนี่เก็บวางนี่นี่ก็ได้อ้อมหนึ่งแล้วนี่ โอ้หลายคัก อยู่ชั้นล่างก็มีค่ะ แต่เราจกบ่ได้เดี๋ยวเราสิเอาใส่เสียม พี่น้อง พี่น้องเปิดให้เบิ่งอีกแล้วค่ะนี่ พี่โอ้ยแม่นเบิดเลยจ้า หนาเป็นวันๆผู้ดำเนินช่อง เอา ขวดขี้ดินขึ้นค่ะขี้ดินขึ้นงัดขี้ดินขึ้น นี่ เอ้ยมีแต่หน่วยๆใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ว่างๆไว้จ้ะมึงดู
มีแต่หน่วยๆหน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่การันตีเลย เอ้ย มองนี่แห้งเลยค่ะเข้ามาหาหอดมองแห้ง ดินแห้งแน่แล้วนี่ ค่ะจัง
อันนี้บ่ได้
หลีมันลงพี่ เฮ้ยพี่น้องม่วนหลาย พี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
นี่จะโยนโน่นคุณ
ดินแห้ง
สีโน่นคือจะกินมือเรื่องสิบ่หลาย
สับหอยเสือดีบ่ใหญ่
บ่เลยหอยจูบสิ
หอยจูบเปิดเสียงดังกักกดนี่หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง การันตีเลยนี่
มือบ่ไง
กวาดขี้ดินออก
นี่ยังไงสิ โอ้ย
พี่
คือถึง
โอ้ยเมียเสียมงัดบ่ขึ้น เสียมงัดไว้มันก็บ่ขึ้น
วางอย่างคือมันผง
มันผงมันดินแห้งเนี่ยนะ โอ้ย
อยู่ในง่าย
พี่ พี่น้อง
อยู่จำจำ มันเขากันแก่บ่ไหวอยู่ต่ำ
หน่วยใหญ่คักจ้ะ ตัวใหญ่ก็แงะอยู่ทางบน หน่วยใหญ่ค่ะ กองไว้นี่เบิ่งซะก่อนอ้าวเดี๋ยว ขออนุญาตหาต่อก่อนค่ะ เพราะว่ามันต้องใส่เสียม สูกไปนะคะพี่น้อง ดิน แข็งแล้วเฮาแงะเอาคือวางหันบ่ได้ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยผลงานของเฮาพี่น้องป๊าดพี่น้อง ให้เดียวจ้า นี่ตัวนี้ผู้น้ำเงินช่องแยกมาตัวนี้มันเป็น หอย ขัวดินแห้งค่ะตัวนี้มันขัวดินเหนียวอยู่ค่ะถ้ายายมาแกะดินออกอีกจ้าพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง แต่แม่นม่วนคักม่วนแน่จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเฮาจังมารับชมนำกันอีกตอนต่อไปจ้า จ้าฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้า แกะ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 พี่เลือกออก